กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขณะนี้ตำรวจภูธรภาคเจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียน การไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือแจ้งเบาะแสการทุจริตในการรับจำนำข้าว การเยียวยา ฟื้นฟู และป้องกันสาธารณภัย รวมทั้งการใช้จ่ายเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ณ กองบังคับการอำนวยการตำรวจภูธรภาคเจ็ด เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า ถนนข้างวัง ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม โดยพี่น้องประชาชนสามารถโทรศัพท์แจ้งข้อมูลเบาะแสได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนี้ ในเวลาราชการ หมายเลขโทร ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สอง โทรสารหมายเลข ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เจ็ด สาม นอกเวลาราชการ หมายเลขโทร ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ถึง เก้า ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า เก้า ศูนย์ ถึง เก้า โทรสารหมายเลข ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง สี่ ห้า เก้า แปด เจ็ด ด้วยความห่วงใยจากตำรวจภูธรภาคเจ็ด